ไหน
อันนี้กล้วยงาช้าง
งาช้าง
อันนี้ความใหญ่ของเขาเต็มที่ลูกละ2 กิโล
ลูกหนึ่ง2 กิโล เฮ้ย
ถ้าดิบๆเขียวๆเนี่ยพี่เอาไปทอดเฟรนช์ฟรายอร่อยกว่ามันฝรั่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่นี่ม.อุบลพาทุกท่านมาสำรวจนะครับในส่วนของร้านค้า ไม้ดอกไม้ประดับไม้ยืนต้นไม้ผลนะครับ เยอะเลยทีเดียวในงานเกษตรอีสานใต้มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีวันที่ 16 ถึง 25 กุมภาพันธ์และที่เห็นโดดเด่นอยู่ตอนนี้ครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูนะครับนี่เลยครับท่านผู้ชม โอ้โหอาณาจักร กล้วยครับโอ้โหเยอะมากครับท่านผู้ชมดูครับ น่าสนใจมากนะครับนี่คือ สวนฟาร์มกล้วยของคุณลุงสมบัตินั่นเองนะครับอาณาจักรกล้วย นี่เลยครับท่านผู้ชมลูกโตๆเลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับ คุณลุงสมบัตินะครับ นี่เลยนะครับสวัสดีครับคุณลุงสมบัติสวัสดีครับคุณลุงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อนุญาตพูดคุยนะครับคุณลุงกำลังทำอะไรเมื่อสักครู่
ครับผม ก็กำลังเลือก ติดป้ายกล้วยทั้งหมดป้ายชื่อกล้วย
อ๋อ ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับมาพูดคุยนะครับกับ เรื่องของ อะไรอาณาจักรกล้วยที่คุณลุงนำมาในงานเกษตรอีสานใต้ในครั้งนี้นะครับ
ครับ
ที่คุณลุงกำลังทยอยติดป้ายกล้วยชื่อต่างๆนี้
ป้ายชื่อ ครับ
ประมาณกี่พันครับที่นำมาวันนี้
ที่นำมาวันนี้ประมาณ50 สายพันธุ์
50 สายพันธุ์
ครับ
โอ้โหโดดเด่นมาก
ยังไม่ครบเพราะพื้นที่มันจำกัดด้วยแล้วตอนนี้มาพื้นที่ที่สวนมันแล้งหน่อยเครือยังไม่มีเท่าไหร่
ครับเดี๋ยวผมจะให้คุณลุงพาดูหน่อยนะนี่กล้วยลูกโตๆหลากหลายมากน่าสนใจทีเดียว สวนกล้วยของคุณลุงนี้อยู่ที่ไหนครับ
มีอยู่นนทบุรีราชบุรีกาญจนบุรี
โอ้โหถ้าพูดถึงทั้งหมดนี้คุณลุงมีประมาณกี่สายพันธุ์
250 สาย50 ฝา
250 กว่าสายพันธุ์
ครับ
โอ้โหแล้ววันนี้ก็นำมาประมาณ
สัก50 ฝาสายพันธุ์เอง
50 กว่าสายพันธุ์ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้โห
ส่วนใหญ่ที่มาในงานนี้เป็นพันธุ์โบราณที่ เก็บจากเมืองไทยของกล้วยไทยทั้งหมด
จะเป็นพวกกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าอะไรต่างๆ
มันก็รสชาติไปทางกล้วยไข่กล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้าแต่รูปลักษณ์อาจจะแตกต่างกันไป
เอาแบบนี้อยู่แถวทางอีสานเราก็มีปลูกทั่วไปกล้วยน้ำว้า
ปลูกได้ทั่วไปครับ
แล้วจะแตกต่างยังไงครับที่เรามีอยู่แล้ว
คือสายพันธุ์บางสายพันธุ์มีทางอีสานบางสายพันธุ์มีทางใต้บางสายพันธุ์อยู่ทางเหนือแต่ทุกสายพันธุ์ปลูกที่เดียวกันได้หมด
อ๋อ
อีสานเหนือใต้ปลูกกันได้หมดแต่แหล่งกำเนิดอาจจะอยู่ต่างถิ่นกัน
คุณลุงสมบัตินี้ถ้าพูดถึงปลูกกล้วยมานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็ที่ผมเก็บกล้วยมาทั้งหมดตั้งแต่เริ่มเก็บสะสมก็อยู่ประมาณ30 กว่าปี
โอ้30 กว่าปีแสดงว่า
ก็วิ่งทั่วประเทศ
ถ้ากล้วยแบบไหนคุณลุงสามารถ ดูออกเลยพันธุ์ไหนรสชาติเป็นยังไง
ครับ ก็ปกติที่ตอนที่เก็บวิ่งรถสองข้างทางจะ
อืม
สายตาจะต้องมองหาต้นกล้วยตลอด
อืม
ถ้าเจอผิดสังเกตผิดจากที่เคยมีต้องแวะลงไปดูก่อน
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้ผมขออนุญาต ให้คุณลุงพาชมหน่อยเพราะว่าท่านผู้ชมที่มาเที่ยวชมงานเกษตรอีสานใต้นี้มาเลือกซื้อได้เลยนะ
ได้ครับ
พันธุ์กล้วยต่างๆเริ่มจากตรงนี้ลุงทำไมใหญ่มากเลยเนี่ย
ถ้ามา อันนี้เขาเรียกกล้วยเทพรส
เทพรส
ถ้าไทยอีสานเรียกกล้วยพะโล
อันนี้ปลูกที่อีสานได้เลยไหม
ได้เลย แล้วจริงๆลูกเขาจะไม่ได้ใหญ่เท่านี้
อ่าฮะ
จริงๆลูกเขาจะใหญ่ประมาณนี้
โหลูกใหญ่ขนาดนี้
ใช่ คือประมาณ4ลูกนี้รวมกันเท่ากับ1ลูก
ทานได้
เนื้อเหมือนกล้วยน้ำว้าแต่เนื้อฟูเหมือนเนื้อกระท้อนแล้วตัวนี้เป็นยาเคลือบกระเพาะชั้นหนึ่ง
โอ้นี่เป็นยาด้วย
ถ้าเป็นคนเป็นโรคกระเพาะโรคลำไส้กรดไหลย้อนอันนี้สุดยอดเลย
โอ้โห ถ้าเอาคุณลุงแบ่งโซนยังไงโซนนี้เป็นกล้วยน้ำว้าหมดเลยใช่ป่ะหรือยังไงครับ
เอาไม่มันมีหลายอย่างปนกันอยู่ จะเป็นอันนี้จะส่วนใหญ่จะเป็นกล้วยน้ำว้ากับ
อืม
กล้วยห่อกล้วยหอมมุก
เดี๋ยวนะในเบื้องต้นนี่ที่
กลุ่มกล้วยน้ำว้า
แขวนไว้เป็นเครือนี่ก็คือ ตัวอย่างใช่ไหม
ตัวอย่างที่จะมาให้ดูแล้วจะให้ชิมรสชาติ
แต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมที่มาเที่ยวชมงานอยากจะได้เป็นเจ้าของ อยากจะซื้อสายพันธุ์
มีสายพันธุ์จำหน่าย
อ๋อมีพันธุ์จำหน่ายแบบนี้
ใช่ครับอาจจะมีเป็นหน่อแบบนี้หรือจะเป็นหน่อที่ขุดใหม่
เป็นหน่อ ติดแน่นอน
ติดแน่นอน
โอ้
ข้อสำคัญคือให้รดน้ำ เพราะส่วนใหญ่ โบราณปลูกกล้วยจะไม่ค่อยรดน้ำกัน
ครับ
ถ้ารดน้ำสมบูรณ์เครืออย่างที่ผมบอกอ่ะ4ลูกนี้รวมกันเท่ากับ1ลูก
จริงๆกล้วยนี้เป็นที่น่าสนใจไหมตลาดทั่วไปเขา
บางอย่างส่วนใหญ่ที่พี่ไม่เห็นกล้วยตามท้องตลาดพันธุ์แปลกๆมันไปนอกหมด
ราคาเป็นไงบ้าง อืม อืม อ๋อส่งออกนอกหมดเลยวันนี้เป็นโอกาสดีมากเลยที่ได้มาเยี่ยมชม สวนเนี่ยสวนเคลื่อนที่ของคุณลุงครับเดี๋ยวขอมาตรงนี้หน่อยกล้วยอันนี้ก็น่าจะธรรมดาไหมหรือว่าปกติหรือว่า
อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้ายักษ์แต่ว่าอ่อนมากๆเพราะจริงๆอันเนี้ยมันต้องใหญ่ได้เท่ากับกระป๋องเบียร์
อ๋อ เฮ้ย
3ลูก1กิโล
แล้วคุณลุงแล้ว แบบนี้ต้นเขาใหญ่ไหม
ต้นจะใหญ่เท่ากับกล้วยน้ำว้าปกติ
อ่าฮะ โอ้โห
เนี่ยอย่างเครือเนี้ยที่เห็นว่าใหญ่เนี่ย
นี่เลยใช่ไหม
นี่ยังไม่ใหญ่
โอ้นี่ยังไม่ใหญ่
เพราะจริงๆลูกมันต้องใหญ่เท่ากับป๋องเบียร์3ลูก1กิโล
3 ลูก 1 กิโล
เครือสมบูรณ์ได้ใหญ่อยู่18หวีแต่น้ำหนักเครือนั้นอยู่ที่100กิโล
100 กิโลจะ3 ลูก 1 กิโลยังไงผมว่าไม่น่าเท่าตัวนี้ ตัวนี้คืออะไรคุณลุงพันธุ์ไหน
อันนี้กล้วยงาช้าง
งาช้าง
อันนี้ความใหญ่ของเขาเต็มที่ลูกละ2กิโล
ลูกหนึ่ง2 กิโล เฮ้ย
ถ้าดิบๆเขียวๆเนี่ยพี่เอาไปทอดเฟรนช์ฟรายอร่อยกว่ามันฝรั่ง
โอ้โหสามารถไปแปรรูปได้หลากหลาย
ใช่เพราะตัวเนี้ย ผมเคยทอดโชว์ที่เดอะมอลล์แล้วซื้อของ KFC มารวมให้เด็กกิน
อ่ะฮะ
เด็กกินแล้วเขี่ย KFC ออกหมดอ่ะ
โอ้โห
เพราะตัวนี้เนื้อจะกรอบมันกว่าของ KFC
เดี๋ยวนะคุณลุงอันนี้กล้วยนี้ถือว่าเป็นชื่อกล้วยอะไรนะครับ
กล้วยงาช้าง
งาช้างเขาเป็นเหมือนงาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ท่านผู้ชมโค้งๆตรงนี้ใช่ไหมครับ
ลักษณะเหมือนงาช้าง
โอ้โห ตัวนี้มีพันธุ์มาจำหน่ายด้วย
มีมาครับ
พองาช้างมาแล้วนี่ก็คือ
อันนี้กล้วยเทพพนม
เทพนมทำไมถึงเป็นเทพนมครับลุง
เหมือนคนพนมมือครับ
อ๋อ
แฝดกันทั้งหวี
เฮ้ย
แต่ว่าเวลากินเนี่ย
อันนี้ทานได้ใช่ไหมเวลาเหมือนเขาเป็นลูกกล้วยแฝดปะ
ใช่เป็นกล้วยมันจะไม่เหมือนกล้วยแฝดทั่วๆไป เพราะปกติถ้าเป็นกล้วยแฝดพอฉีกแยกจากกันปุ๊บพี่จะเห็นเนื้อหนึ่งลูก
เอาตัวนี้ไม่ติดเหรอครับ
ไม่ติดเดี๋ยวไอ้ก็
ไหนมีตัวอย่างไหม ขอดูหน่อยขอดูอ๋อนี่ อันนี้คือกล้วยที่ไม่ใช่เขากำลังสุกเกินไปหรือเปล่าครับนี่
เนี่ย ไม่ครับอันนี้คือเราไม่ได้ฉีดยา มีอาจจะมีเพลี้ยมีอะไรรบกวนบ้าง
อ๋อ อันนี้เขาจะไม่ติดกันแบบไหนเขาจะเป็นยังไงผมขอดูหน่อย
เนี่ยเวลา ถ้าเป็นกล้วยแฝดที่ติดกันพอฉีกปุ๊บพี่จะเห็นเนื้อหนึ่งลูกอันนี้มีเปลือกหมดทุกลูก
อ๋ออันนี้เป็นลูกของใครของเราอยู่แล้ว
ใช่
อ่าฮะ
เนื้อจะเหมือนกล้วยน้ำว้า
โอ้
แต่ถ้าไปอบไปย่างเหมือนคาราเมลเลย
โอ้โห
เนี่ย
นี่ไงโอ้ท่านผู้ชมครับดูเฮ้ยน่
มีเปลือกหมดทุกลูก
าสนใจมาก
ถ้าสุกขนาดนี้ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าพี่ไปบดชีเละ อันนี้สุกขนาดนี้บดชีไม่เละและบดชีน้ำกะทิจะขาวเหมือนกะทิสด
อ่าฮะ อ่า ครับ
แล้วเนื้อจะเหนียวหนึบกินเหมือนสาเก ถ้าคนที่เคยกินสาเกจะรู้เลยว่ารสชาติแบบไหน
โอ้ แล้ววันงานมีมาโชว์ไหมพวกแปรรูปอะไรต่างๆ
อาจจะมีโชว์ให้มีแปรรูปเราจะมาปิ้ง ทำกล้วยปิ้งขาย
ครับ
แต่เราจะไม่ใช้กล้วยน้ำว้า
จะใช้อะไรครับ
กล้วยที่แปลกทั้งหมดในร้าน
อ๋อกล้วยจาก
กล้วยในร้านที่ทั้งหมด จะเป็นกล้วยหอมกล้วยจะเป็นกล้วยหอมกล้วยเทพนม
ก็คือกล้วยดิบนี่เลย
หรือกล้วยงาช้างถ้าสุกเรามาปิ้งให้ลูกค้าได้ชิมหมด
โอ้เดี๋ยวต้องมาชิม
เพื่อที่จะได้รู้ว่ากล้วยแต่ละสายพันธุ์มันทำอะไรกินได้
อ่าฮะโอ้โหท่านผู้ชมครับนี่เลยครับเยอะมากต้องแวะมานะครับที่สวนคุณลุงสมบัตินะครับคุณลุงกล้วยอะไรครับนี่ยาวๆนี่
อันนี้กล้วยแส้หางม้า
โอ้นี่ไงเหมือนหางม้า
หางตัวนี้จะเรียกแส้หางม้า
อ่าฮะ โอ้โหเยอะมาก ส่วนอีกส่วนหนึ่ง
นี่และเด็ดสุดอันนี้กล้วยขี้เหร่นี่
คุณลุง อันนี้เขาเกิดโรคเหรอครับนี่
อันเนี้ยคือจริงๆเขาจะยังไม่สมบูรณ์เต็มที่เพราะยังเห็นสี
อ๋อนี่คือ
ยัง
ผิวเขาใช่ไหม
ผิวเขายังไม่เต็มที่
อ๋อ
ถ้าเต็มที่เลยจะไม่เห็นสีนี้เลย
เฮ้ยไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับนี่ พันธุ์นี้ไม่เคยเห็นมาก่อนโอ้โหเขาเรียกว่าพันธุ์อะไรนะครับลุง
กล้วยน้ำว้าดำหรือน้ำว้าทองสำริด
น้ำว้าดำ
เพราะเวลาถ้าสุกใหม่ๆจะขึ้นเป็นสีทองเหมือนสีทองสำริดเลย
เฮ้ย สีทอง
รสชาติเนื้อจะเหมือนกล้วยตากอบน้ำผึ้งแล้วเป็นยาบำรุงยาอายุวัฒนะสุดยอด
ครับ เดี๋ยวคุณลุงขอดูตรงนี้หน่อย นี่เลยนี่หลายคนเคยเห็นออกสื่อมาแล้ว เขาเรียกว่ากล้วยอะไรครับนี่ยาวมากเลย
อันนี้กล้วยร้อยหวี
100 หวี แล้วคุณลุงนับได้เหรอครับนี่ มันเป็นหวี
ที่เคยตัดออกมานับเป็นหวีสำแหละเป็นหวี
อ๋อแต่นี่ถี่กันเลยนะ
ติดกันเลยเดี๋ยวจะ
ลุงแล้วเขาสุกไหมโตเต็มที่คือเท่าไหร่
สุกนี่ไงเริ่มสุกแล้ว
อ๋อลูกประมาณนี้ใช่ไหม
ลูกจริงๆมันอันนี้ไม่สมบูรณ์ เพราะถ้าสมบูรณ์ลูกจะใหญ่เท่ากับกล้วยไข่ที่วางขายท้องตลาด
อ่าฮะ อ๋อ
รสชาติเหมือนกล้วยไข่
อือฮึ
เคยใหญ่ที่สุดได้อยู่ประมาณความยาว3 เมตร
3 เมตร ไม่ใช่เลยต้นเขาก็ต้องสูงมาก
สูงเท่ากับกล้วยน้ำว้าบางเครือยาวนอนไปกับดินเลย
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตมาทิ้งท้ายตรงนี้นะครับเผื่อว่าท่านผู้ชมที่มาเที่ยวชมงาน เผื่ออยากจะชิมถ้ามีลูกสุกนี้ก็
ตัดเรามีให้ชิมได้ตลอด
สามารถชิมได้ หรือจะเป็นลักษณะของแปรรูป
ใช่ครับ
ก็มีให้ชิมมาให้ซื้อได้
ครับ
นะครับลุงถ้าพูดถึงราคาเริ่มต้นนี้
มัน
หน่อละประมาณเท่าไหร่
กล้วยสายพันธุ์เนี่ยมันเริ่มในสวนเริ่มต้นตั้งแต่80 บาทถึง
ครับ
1,000 มันมีหลักหมื่นก็มีแต่งานนี้เราไม่ได้เอามา
คุณลุงครับแล้ว ใน ผู้ที่สนใจมาซื้อนี่เรามีบริการยังไงบ้าง
ก็ถ้าไม่สะดวกที่จะ ไปวันนี้สามารถสั่งออนไลน์จัดส่งได้ทั่วประเทศ ทักเข้าไปในเพจในเฟซสมบัติอาณาจักรกล้วย
นี่เลยนะครับสมบัติอาณาจักรกล้วยพันธุ์กล้วยทุกชนิดแล้วก็ ไม้แปลกหายากนะครับมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อแล้วก็ Facebook ด้วย
Facebook สมบัติอาณาจักรกล้วยครับ
สมบัติอาณาจักรกล้วย นะครับเชิญชวนหน่อยครับผู้สนใจมาที่นี่เลยงานเกษตรอีสานใต้
เชิญเข้ามาเที่ยวงานกันเลยครับ แล้วแวะมาเที่ยวที่สมบัติอาณาจักรกล้วยมาลองชิมรสชาติดูครับ
ครับ ถ้าไม่ชิมถ้า
มาชิมแล้วไม่ซื้อเราไม่ว่าขอให้อยากให้รู้รสชาติ
มาถ่ายรูปเฉยๆได้ไหม
ได้เลยครับ
โอ้
มาเช็คอินได้ที่นี่เลยครับ
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้นำเรื่องราวนอกจาก ได้รู้จักกล้วยหลากหลายชนิดพันธุ์ยังมารู้เรื่องของ มีสรรพคุณด้วย
ใช่ครับ
รักษาโรคด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็มา เรื่องของ การปลูกด้วยดูแลก็มาปรึกษาลุงได้นะว่าปลูกไงได้ผลดี
ได้เลยครับ ยินดีให้การปรึกษาทุกอย่าง
ครับแวะมานะครับที่งานเกษตรอีสานใต้นะครับ ที่สวนคุณลุงฟาร์มคุณลุงสมบัติเรียกฟาร์มหรืออะไรเต็นท์ <laughs> บูธ
ที่ บูธ
คุณลุงสมบัตินะครับอาณาจักรกล้วยนะครับขอบคุณมากครับคุณลุง
ครับผมครับ
ขอบคุณครับนี่คืออีกหนึ่งร้านนะครับในงานเกษตรอีสานใต้นะครับวันที่ 16 ถึง 25 กุมภาพันธ์ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีแวะมาชมมาซื้อมาเลือก หรือว่ามาผ่อนคลายกันได้นะครับลาไปก่อนนะครับทุกคนทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ